Yeah, it's on full effect now. Check, check it out. It's time to work it out. I'm coming, I'm coming, I'm coming to get ya. Look into my eyes, 'cause I can't even lie.
บลิงค่ะบลิงพี่ค่ะบลิงบลิงจะส่องตาวิ่งให้เจอย้อนเข้าซอยจับด้วยรักมาตึงหัวใจสาบที่เธอต้องมนต์สะกดที่เธอไม่ไกลจะบลิงขวาซ้ายพี่ค่ะบลิงบลิงรักกันดีดี
Doing it well, such a cute baby magic spell. Baby boy, I'm feeling you. Wanna do a kiss and tell.
โอ๊ยเป็นอะไรไม่มีอะไรที่เข้ามากลางใจ ข้างในมันสั่นใหญ่หัวใจกระวนกระวายอาจเป็นเพราะสายตาแบบเดียวที่เขาจ้องมาใช่เลยเนี่ยคนที่ต้องการมันใจกัน
มากแล้วก็ มีความประทับใจคุณครูและวิทยากรทุกท่านที่จะให้ความรู้ โดยท่านให้ความจริงใจและก็ให้อย่างเต็มที่ และก็ความเปลี่ยนแปลงที่ได้นะคะก็คือจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าคิดกล้าทำอะไรเลย เวลาจะทำอะไรอยากจะให้เพื่อนต่อหน้าตลอดแต่พอมาถึงนี่เราต้องกล้าคิดมองให้ลึกมองให้ไกลแล้วก็ ต้องกล้าแสดงออกเอาพลังของตัวเองออกมาโชว์สายตาผู้อื่นค่ะ
คือว่าเรามีความสามารถอะไรนะคะเราก็แสดงออกให้หมดเราไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องอาย ค่ะก็สำหรับความรู้สึกนะคะที่ได้มาร่วมโครงการนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนมากขึ้น ได้รับมิตรภาพใหม่ๆ ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะและในโครงการนี้นะคะยังให้โอกาสพวกเรานะคะได้แสดงความสามารถพิเศษ ให้กับตัวเรานะคะที่ต้องกล้าแสดงออก ไม่ต้องแบบไปปิดบังไปอายอะไรอย่างนี้นะคะค่ะความประทับใจของเรานะคะ ก็เรื่องเพื่อนเรื่องน้ำใจของเพื่อนนะคะ ที่ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือเรา ถ้าเกิดเราไม่สบายอย่างเช่นมีเพื่อนไม่สบายอย่างนี้นะคะทางท่านวิทยากรนะคะ ก็พาไปส่งโรงพยาบาล take care ดูแลเหมือนลูกหลานค่ะ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะว่าถ้าเพื่อนๆคนใดพลาดโครงการนี้ไปแล้วนะคะ ปีหน้ายังมีอีกค่ะ
ค่ะความประทับใจของฉันนะคะ การที่เราได้มาแลกเปลี่ยนโครงการวัฒนธรรมนี้นะคะมันทำให้เรารู้จักคำว่ามิตรภาพน้ำใจ และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้น เช่นการมีมารยาททางสังคม มันทำให้เราได้เรียนรู้ถึงคนหลาย ๆ ชีวิต ที่ต่างคนต่างสิ่งแต่เราก็มีความสามารถสามัคคี ค่ะและนอกจากนี้นะคะยังทำให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตที่อีกระดับหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะไปยังโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและเทคโนโลยีเมือง fukuoka นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะท่านวิทยากรทุกท่านนะคะรวมถึงคณะศึกษานิเทศสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร และโรงแรมบางกอกพาเลซ
ค่ะและความรู้สึกนะคะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการนะคะ อย่างแรกนะคะก็ ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นมากนะคะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ และจากโครงการนี้นะคะก็ทำให้เรานะคะ มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านตัวเองต่างๆค่ะ เช่น ความตรงต่อเวลาหรือว่าการคิดนะคะ ซึ่งจะต้องไม่หยุดนิ่งต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ และความรู้สึกที่ได้ที่นี้นะคะ คือความประทับใจจากท่านวิทยากรนะคะ แล้วก็จากเพื่อนๆร่วมทีมนะคะที่คอยช่วยเหลือและแบ่งปันกันค่ะ
Baby, baby, sweetie, sweetie.
ลองลงมาที่ใหม่ ลง 4 2
แต่เราบอกให้แกเต็มตัวแกก็เต็มตัวแล้วก็บอกหมายเลขนะสวัสดีค่ะชื่อนะคะ ซื้อตรงนี้ แล้วก็เงี้ยแล้วก็บอกรู้สึกหมายเลข ก็บอกว่ารู้สึกยัง
สวัสดีค่ะชื่อนางสาว
ก็คือ
ชื่อเล่น
2 2เนี่ย
เฮ้ยแปด เดินยังไงเดินกลับไปข้างหน้าดิ
8
9 10 11 ดูแถวไปเถอะไปด้วยอย่ามามา12
2 ตึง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 
สี่ลงสี่
สี่
สี่คือเราลงขาไปข้างหนึ่ง
ตึงตึงตึง
ห้า
ตึงตึงตึงหก
ตึงตึงตึงเจ็ดตึงตึงตึงแปดเก้า 10 11 12
หนูดูนิดนึงตอนจีบต้องเอียงตรงข้างกองเอียงข้างกองพอเสร็จพอตีกองเอียงข้าง
วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณคณะศึกษานิเทศสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร
และโรงแรมบางกอกพาเลซที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำค่ะ
ค่ะ และก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เราก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดี
5 4 3 2 action.
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุดารัตน์พันธ์ลือค่ะ
ครับผมเราคือคนไทย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชนิกาจันงามค่ะ คณิตว่า
Somebody, somebody that you've heard. Look around, look around, hold my word. Sugar, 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 sugar. When you look right my eyes. Sugar, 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 sugar.